มาชม Next Gen Ranger รุ่น XLS คันนี้ตกแต่งโดยการ custom เป็นหน้า Raptor นะฮะ ก็กระจังหน้าเราก็ถอดแบบออกมาจากตัว Raptor เลยครับผม detail ต่างๆเนี่ยก็คือสเกลแบบ1ต่อ1เลย ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือไฟ 3 ดวงตัวนี้นะครับ เป็นไฟ mini light นะครับผม เลือกสีได้นะ จะเป็นสีขาวหรือว่าสีส้มนะครับ แล้วก็อีกชิ้นงานหนึ่งที่ติดตั้งเข้าไปก็คือตัวนี้นะครับผม เราถอดชิ้นงานเดิมออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวกันชนหน้าที่ถอดแบบออกจากตัว Raptor เช่นเดียวกันนะฮะ ไฟหน้าของ XLS ผมก็จะเป็น LED reflector นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime ที่เป็นรูปตัว C ซึ่งเป็น LED เช่นเดียวกัน คันนี้ก็ติดตั้งครอบไฟหน้าเพื่อความ ดุดันให้กับตัวรถนะครับผม ด้านข้างนี้ก็ใส่คิ้วล้อเป็นคิ้วทรง Raptor เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้ามองจากด้านข้างนะก็คือแทบจะ แยกไม่ออกเลยว่าคันไหน XLS คันไหนเป็น Raptor นะฮะ ก็ สเกลงาน1ต่อ1เลย คันนี้นะครับผมล้อเดิมของเขาเนี่ยเป็นล้อขอบ 7 แต่ว่าคันนี้เราเลือก ใช้ล้อขอบ 20 offset ลบ 44 นะฮะ offset เรามีให้เลือกนะครับผมตั้งแต่บวก0ลบ18ลบ24 แล้วก็ลบ 44 แบบคันนี้นะครับผมล้อเรามีหลายลายหลายแบรนด์ให้เลือกนะครับผม แต่ว่า คันนี้ก็เลือกใช้เป็นล้อของแวมไพร์นะครับผมก็ยางเนี่ยก็จะเป็นยาง MT 33คูณ 2.5 R20 นะครับ ช่วงล่างยกสูงหน้าหลัง 2 นิ้ว คันนี้เพิ่มเติมพิเศษครับ เปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากให้ด้วย เพื่อการขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ท้ายตัวรถนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งสติกเกอร์คำว่า Raptor มาให้ไปด้วยนะครับล้อยางด้านหลังก็จะสเปคเดียวกับด้านหน้านะฮะ ไฟท้ายคันนี้ก็พิเศษครับ เปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full LED เช่นเดียวกับตัว Raptor เลยนะฮะ สวยงามลงตัวมากนะครับผมก็ตัวนี้แถมให้ฟรีนะ ลูกค้าไม่ต้องเพิ่มเงิน ฝาท้ายกระบะคันนี้ก็มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาจากโรงงานนะครับผมก็จะซ่อนอยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงิน สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ถือว่าเป็นชุดแต่งที่ฮิตมากนะครับผมในพศนี้สำหรับ Next Gen Ranger โฉมนี้นะฮะก็ลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะตกแต่งสไตล์นี้ หรือว่าเป็นชุดแต่งแบบอื่น ก็สามารถติดต่อผมได้ที่เบอร์ 0800069763 นะฮะหรือจะติดต่อผมได้ที่ Line ID ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคคันนี้ดาวเริ่มต้น 15% นะฮะก็ชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยผมแถมให้ลูกค้าฟรีไปเลยครับผมลูกค้าไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสักบาทนะฮะหรือว่าอยากได้เป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าชุดแต่งอื่นก็สามารถแจ้งได้นะครับ